สวัสดีครับ ก็ มา เข้าสู่ช่วงการทดลองเนาะ จะเป็นการทดลองเรื่องที่ 4 ก็คือตัวเก็บประจุนะครับ ซึ่งทฤษฎีหรือว่าหลักการเนี่ยครูอธิบายคร่าวๆมาแล้วเมื่อคาบที่ผ่านมา ทีนี้เรามาดูวิธีการทดลองครับ วันนี้เราจะทดลองการคายประจุนะครับ อุปกรณ์การทดลองก็จะเป็นตัวเก็บประจุชนิดอิเล็กโทรไลต์ขนาด 100 ไมโครฟารัดเนาะก็คือตัวนี้นั่นเอง เหมือนที่ครูบอกครับ มันก็จะมี 2 ขาขาสั้นก็คือขั้วลบ ขายาวขั้วบวก ถ้าเราจำไม่ได้มันจะมีขีดข้างนะครับ แสดงเป็นขั้วลบด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งก็ต้องเป็นขั้วบวกโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ ก็จะมีแหล่งจ่ายไฟกระแสตรงก็คือตัวนี้นะครับขออนุญาตขยับมาด้านนี้หน่อย มัลติมิเตอร์ก็คือตัวนี้ นาฬิกาจับเวลาก็คือตัวนี้ ส่วนสวิตช์เนี่ยเดี๋ยวครูดึงกับมือก็ได้นะครับ แล้วก็สายไฟประมาณ 10 เส้น วิธีการทดลองก็คือต่อวงจรดังรูปนะครับ เพื่อให้มัน ตัวเก็บประจุเนี่ยเก็บประจุจนเต็มนะครับเขาบอกว่าให้จ่ายไฟไป 10 โวลต์นะครับครูปรับไปที่ 12 โวลต์ก่อน แล้วก็ทำการวัดมัน ให้ได้ 10 โวลต์เนาะ เลือก 50 ก่อนแล้วกัน เหมือนเดิมครับแดงจับแดงดำจับดำแล้วก็มาดูคลิป นะครับขออนุญาตขยับมาด้านนี้พอดีไม่ถนัด โอเคได้แล้วครับตอนนี้ปรับไปลดเหลือ 10 โวลต์10 โวลต์แล้วครับตอนนี้ ทีนี้เขาบอกว่าให้เราเปลี่ยนช่วงวัดจาก 0 ถึง 10 โวลต์ก่อนเนี่ยครับ ผมเลือกย่านวัดตรงนี้เนาะเดี๋ยวเข็มมันก็จะตีมาที่ 10 โวลต์ตรงนี้นะครับเราลองวัดดูก็ได้ ยังไม่ถึงก็ปรับอีกก็ได้ครับเกินด้วยซ้ำไปเนาะ ปรับลดมาหน่อยให้ได้ 10 โวลต์นะ โอเคตอนนี้ถือว่า 10 โวลต์แล้วเนาะ นะครับ ทีนี้เขาบอกว่า ให้เราต่อวงจรนะครับครูก็จะใช้ตัวด้านตัวเก็บประจุนะครับนี่ต่อเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวสายไฟที่เป็นปากจระเข้เนาะ สายยาวขั้วบวก เสียบเข้าไปครับ แล้วก็ขาสั้นขั้วลบ เงินแล้วกันนะ เราใช้ที่เป็น จระเข้สักอันหนึ่ง ผมไม่มีปากจระเข้เลยเลย ขออนุญาตนิดหนึ่งลูกครูขออนุญาตหา อันนี้ได้ครับ อันนี้แล้วกันอึ๊บ นี่ ขั้วบวกใช่ไหมอาจจะ กดลบ นี่ครับ ก็คือวงจรนี้ จ่ายไฟกระแสตรง10โวลต์ เข้ากับตัว C ก็คือตัวนี้ไอ้นี้คือโวลต์มิเตอร์ใช่ไหมเราต้องมาวัดว่ามันจ่ายได้10ไหมผมก็จะเอาตัวเนี้ย มาวัด แดงจับแดง ดำจับดำเนาะ เนี่ยตอนนี้มัน10โวลต์แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่า ให้เราสับสวิตช์ นะครับแล้วจับเวลาว่ามันลดลงจาก10ไป9โวลต์เนี่ยใช้เวลากี่วิ10ไป8โวลต์ใช้เวลากี่วิ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ทำให้ดูนะ อุ้ยปกติครับ พอดีครูทำคนเดียวเนาะ ถ้าเกิดว่าพวกเราเข้ามาในห้องแลบได้เนี่ยเราก็จะช่วยกันประมาณ 3-4 คนอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ดูการทดลองนะครับ ปึ๊บเนี่ยครับมันจะค่อยๆคลายเห็นไหมครับ9แล้ว8 7 6เนี่ย 5 4 3 2จนกระทั่งถึง1นะครับครูขออนุญาต ยกเลยแล้วกัน หมายความว่าไงหมายความว่าให้พวกเรากรอกข้อมูลตรงนี้ครับ จาก10ไป9โวลต์เมื่อกี้ใช้เวลากี่วิ10ไป8โวลต์ใช้เวลากี่วิ10ไป7โวลต์ใช้เวลากี่วิ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะใช้ตัว นาฬิกาจับเวลา นะครับกดสตาร์ท แล้วก็เลือก speed อย่างนี้ครับ speed หมายความว่าขณะที่ผมกดหยุดเนี่ยเวลามันยังจับอยู่คุณดูนะครับตอนนี้ที่ผมพูดมาประมาณ 3-4 วิแล้วถ้าครูกดซ้ำมันจะไป 8-9 วิเลยเห็นไหมมันไป10วิแล้ว เพราะว่ามันยังจับเวลาอยู่แต่ถามว่าทำไมครูกดครูก็ต้องการจะกดตั้งแต่มัน10ถึง9ได้เท่าไหร่10ถึง8ได้เท่าไหร่ โดยที่วัดครั้งเดียวเลยลูกนะครับเดี๋ยวครูกดหยุดก่อนนะ รีเซ็ตใหม่ ทีนี้ถามว่าเอาครูแล้วผมจะทำไงดีให้เราใช้ ถ้าเป็น iPhone เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ให้เราใช้ตัวAndroid หรือว่าอะไรก็ได้นะครับให้เราเลือกฟังก์ชันที่เป็น รอบอะลูกรอบนะครับวิธีการจับก็คือ10ไป9ได้เท่าไหร่10ไป8ได้เท่าไหร่ซึ่งมันจะมีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวครูอธิบายอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวดูคร่าวๆก่อนนะครับแดงกับแดงนะครับมาดูนะครับผมทำให้ดู10วิใช่ไหมครับแล้วก็คอยจับเวลานะดูนะครับ1นะครับ ทางยากทำคนเดียวไงนะครับโอ้เดี๋ยวเราติดกัน เนี่ยแล้วก็ถอดด้านใดด้านหนึ่งออก1 2 3เนี่ยครับจับเวลาเลยนะครับ9ก็ต้องกดแล้วนะกี่วิ8ต้องกดแล้วนะกี่วิ นี่ครับเหลือ7แล้ว นะครับกดไปเรื่อยๆเลยพอถึง6ก็กดอีก นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เนี่ย เห็นดูไหม เห็นไหมเวลามันยังเดินอยู่ มันจะผ่าน3โวลต์แล้ว เนี่ยครูก็กรอกเวลา กดซ้ำเวลายังเดินอยู่ นะครับ โอเคไหมเนี่ยครับวิธีการวัดแต่ว่าวิธีการวัดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปมีลิงก์วิดีโอให้นะครับเพราะว่าผมต้องวัดกี่ครั้งลูก3ครั้ง นะครับแล้วก็หาค่าเฉลี่ย ตอนที่2ทำไงครับ0ถึง50ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยลูกแค่เปลี่ยนตรงนี้ครับ0ถึง50เดี๋ยววัดช่วยซูมหน่อยนะเนี่ยครับ0ถึง50คือหมายความว่าถ้าเต็มสเกลตี5มันจะเต็ม50โวลต์ใช่ไหมครับตอนนี้ผมจ่ายไฟ10เพราะฉะนั้น0ถึง50ผมเห็นวัดเนี่ยเข็มเต็ม10ก็จะอยู่แค่นี้เองเพราะตรงนี้มัน50เรามาดูนะครับ จะวัดให้ดูว่ามันได้10โวลต์เหมือนเดิมไหมเพราะเราจ่าย10โวลต์เหมือนเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยน ช่วงการวัด นะครับมันจะมาแค่นี้เองแค่10โวลต์เพราะเราเลือก0ถึง50หมายความว่าเต็มเข็มเนี่ย50โวลต์ เพราะฉะนั้นผมจ่ายไปแค่10ตรงนี้10ไหม10 20 30 40 50นะครับทำไมต่อครับเขาบอกว่าก็ดึงเส้นใดเส้นหนึ่งเหมือนเดิม แล้วดูการคายประจุในตอนที่2มาดูนะครับปึ๊บ อันนี้กับอันนี้ ทีนี้ดึงด้านใดด้านหนึ่งออกแล้วคุณดูการคายประจุ นะครับ เราจะพบว่าเวลาคายประจุ0ถึง50มันจะใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นเขาเลยให้คุณหาเวลา ที่ประจุมันคายเหลือ3โวลต์พอเพราะมันใช้เวลานานมากนี่ครับมันเพิ่งผ่าน9โวลต์ไปเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวในคลิปลิงก์ต่อไปเนี่ยมันจะมี0ถึง50 2ครั้งที่ครูจะให้เราดูหน้าจอแบบละเอียดเลยหน้าชัดเลยแต่วิธีการวัดก็คือเหมือนที่ครูบอกคุณต้องจับเวลา10ถึง9 10ถึง8 10ถึง7แต่คุณต้องจับเวลาทีเดียวไงไม่งั้นคุณก็นั่งดูคลิปย้อนซ้ำย้อนซ้ำเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับนึกออกไหม โอเคไหมครับ ถ้ายังไงก็ เดี๋ยวไปเจอกันคลิป2อันนะครับเหลือกี่นาทีวัดตอนนี้ หมดแล้วเหรอโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับ